ก็สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง เอ็ม สามสิบห้า Thailand นะครับ วันนี้ หลังจากที่เราออกจากโรงกลึงมาแล้วเนี่ยเราทำการกัดเฟืองแล้วเนี่ย เรามาที่อู่ช่างเริงครับอู่ทวีโชค เราก็ขนอุปกรณ์มาให้ช่างเริงแก้ปัญหาต่อ ก็ งานที่เราได้ทำนะครับก็จะเป็น อ่าสร้าง สร้างปลายเพลาเกลียวน็อตปลายเพลาตัวเนี้ย ที่มันจะล็อกลูกปืนล็อก ดุมไว้ สองตัว แล้วก็ ตัวล็อกเพลาที่เราไม่ได้มาเนี่ย ตัวนี้ พร้อมกับชุบแข็งนะครับก็ เบ็ดเสร็จก็ ห้าพันสองร้อย บาทในการ ทำตัวนี้ ทำตัวเมีย ห้าพันสองร้อย บาท ทำไมปีนปีน <laughs> มือไม่นิ่งนะ อ่าต้องขยับกันนิดนึงนะครับ อ่าโอเค อ่าในการใส่จริงๆเรา น่าจะใส่ได้ไม่ไม่หมดแล้วมั้งเรื่องประมาณสักครึ่งหนึ่ง
แบบ
เพราะเดี๋ยวมันไปชนกับตัวนั้นอยู่ละ
มันสามารถยัดได้ลึกไหมเนี่ย
แต่ อ่า กะไว้ให้มันลึกมันจะได้ ยิ่งลึกโอกาสบิ่นก็น้อย
ลึกเข้าไปนู่นน่ะชนได้เลย
ครับ ก็วันนี้มาพบกันที่อู่ช่างเริงอีกนะครับ ก็มีงานผ่าเครื่องกอง นี่ ผ่าเครื่อง
ก็ใช้ฟอร์ด
ฟอร์ด ฟอร์ดเจ็ดเจ็ดนะครับเนี่ยถ้า อ่าเจ็ดฟอร์ดห้าพันอ่ะมันจะมีหกแปดกับเจ็ดเจ็ด อันนี้น่าจะเป็นเจ็ดเจ็ด ท่อไอดีมันจะเป็นเหลี่ยม ผ่าเครื่อง เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบเหรอเนี่ยจะทำอะไร
ชาร์ปละลาย
อ๋อ
เกียร์ข้อ
ชาร์ป ชาร์ปละลายนะครับก็เจียข้อ
เกียร์ข้อแล้วก็เปลี่ยนแหวน
เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนชาร์ป ประมาณเท่าไหร่เนี่ย สามหมื่น
ก็ไม่ไม่ถึง ไม่ถึงหรอก
สองหมื่นห้า ประมาณสองหมื่นกลางๆปลายๆนะครับ
เพราะลูกแหวนเราไม่เปลี่ยน
อ๋อ ตัวไหนที่ใช้ได้ก็ช่างเริงก็พยายามจะประหยัดให้อยู่ละ
ไปดูตู้โล
วันนี้มีงานอะไรนำเสนอ ตู้โรย ไปดูนวัตกรรมนะครับ
ก็วางหัว ตัวนี้เป็นกิฟ แต่วางหัวสิงไฮเทค
อันนี้ก็เป็นจิ๊บ เชฟโรเลตรุ่นเก่านะครับถ้าเราเห็นลากไม้ลากอะไร ที่วินน่ะ รุ่นเก่าที่จะเป็นระบบหมวกเก๊กอย่างเงี้ย อ่าเป็นจี๊ปตัวใหญ่ ที่แต่ก่อนใช้ลากไม้ลากอะไร ออกจากป่ามันจะเป็น จริงๆมันจะเป็นสี่คูณสี่แต่ตัวนี้ดัดแปลงแล้วล่ะ แล้วก็วางหัวใหม่ ให้ทันสมัยมากขึ้น วางหัวสิงไฮเทค อ่าก็ดูเป็นรถรุ่นใหม่ไปเลย อันนี้ก็มีการดัดแปลงขา ขาหน้าขึ้นมา ระยะล้อ พอดีกันเลยครับ ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่ารถแปลง สำหรับคนที่ไม่ได้สัมผัสรถในประเภทนี้นะครับ อ่าต่อมา อะไรนะเรื่องตัวเนี้ย
ตู้โรยขี้ไก่
อ่าภูมิใจนำเสนอตู้โรยขี้ไก่ ใช้ระบบไฮดรอลิกปั่นนะครับ อ่า จริงๆถ้ามีการจดลิขสิทธิ์ก็ดีนะ <laughs> อันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์อะ เป็นภูมิปัญญาของช่างเริงนะครับ โรยขี้ไก่ในสวนนะครับ ก็ใส่ไปเต็มตักนี้ วิ่งเข้าไปพอเราจะโรยก็ปลดระบบไฮดรอลิกใช่ไหมเนอะ
ใช้มอเตอร์หมุน
อ่า อันนี้ไฮดรอลิกตัวนี้มันคล้ายๆตัวเดินนะครับ
กด control
ครับพอกด control ตัว เหมือนพวกตัวเดินรถแมคโครเล็กอะไรพวกนี้เนี่ย
มีคน
หรือเป็นของมันโดยตรง
ก็ปั๊มทั่วไป
ปั๊มทั่วไป
มอเตอร์
มอเตอร์ตัวเดิน หมุนทั่วไป ก็ใช้พ่วงกับ control รถไถนะครับ อ่าแยกมาเป็นอีกหนึ่ง control นะครับ เปิดปิดไฮดรอลิกเปิดปิดน้ำมัน แล้วปั๊มนี่ใช้กับปั๊มรถไถได้เลยเนาะเนอะ
ไถได้เลย
อ๋อ ปั๊มมันก็เข้ากับ ตัวปั๊มยกผาน ได้เลย ใช้พ่วงกับระบบไฮดรอลิก เป็นงานดัดแปลงซ่อมสร้างนะครับ อ่านี่ตัวช่างเริง ก็ถ้า จากประสบการณ์ สามสิบกว่าปี สี่สิบแล้วมั้ง
สามสี่สิบปี
อ่าน่าจะประมาณนั้นแล้วก็เป็น งานประยุกต์ดัดแปลงซ่อมสร้างเนี่ยผมว่า อย่างที่บอกเลยที่เราดูในหลายๆคลิป ก็น่าจะมีที่นี่ที่เดียวแหละในย่านนี้นะ ที่ที่ทำได้ หลังจากนั้นก็ ไม่ค่อยมีละ อุปกรณ์การเกษตร รถอะไรก็ซ่อมได้หมดเลย ว่าแต่มีงานมาให้ซ่อม ว่าแต่ เจ้าของจะออกแบบยังไงขอให้มาบอกความต้องการ ช่างเริง made to order ครับ อันนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งนะเลย
ครับ
เหลืออะไรเนี่ย
เหลือเก็บรายละเอียด ติดตั้งกระปุกพวงมาลัย
อ่า ของใหม่เหรอติดหรือว่าต้องย้าย
ของเดิม
ของเดิมแต่ย้ายให้มันได้ระยะพวงมาลัยใหม่
ย้ายตำแหน่ง
ก็ วันนี้ก็ฝาก ผลงานนะครับเนี่ย ถ้าในอำเภอศรีมหาโพธิ์ ปากทางกอกสมบูรณ์ร้านทวีโชคนะครับ ต้อง <laughs> ทำใจหน่อยนะครับ ทำมาทำได้แต่ระยะเวลา ยาวนานนิดนึงเนื่องจาก ช่างแปลงร่างไม่ได้ <laughs> ก็ งาน งานเข้าตลอดครับไม่มีว่าง นี่แหละครับ อ่าโอเควันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจบเราไปดูเจ้าเสื้อเพลาล็อกเวล หลายคนยังคาใจ นี่นะครับ ล็อกเวลห้าตัน อ่า ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมด ก็ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยว โปรเจกต์อะไรอุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน อันนี้ก็หัวเจ้าคันเก่า หัวเจ้าคันนี้นะครับเนี่ย หัวเดิมเขา หมดอายุการใช้งานแล้ว ขายไหมเนี่ยนะเริง เขาขายเท่าไหร่
เดี๋ยวถามเจ้าของ
อ๋อ เผื่อใครไปใช้งานได้ ใส่หัวใหม่ก็เป็นรถใหม่ละสิบล้อเนี่ย
อ๋อติด belt ตี belt
โอเคขอบคุณครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังช่อง เอ็ม สามสิบห้า Thailand นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ